สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอลุงเริงเช่นกันนะจ๊ะวันนี้เราอยู่ในเกม Red Dead Redemption 2 นะผมถ้าใครผ่านมาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปกันเลย โอ้มาถึงก็มานั่งอยู่กลางหน้ากองไฟตอนกลางคืนเลยเนี่ยกี่โมงวะเนี่ยมาลุกก่อนโอ้ตอนนี้นี่เวลาเท่าไหร่ ตีหนึ่งแล้วผมเดี๋ยวเราขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าบิ วทำอะไรเนี่ยบิวมานอนทำไมตรงนี้วะเนี่ยไอเราหาทางเข้าด้านในก่อนไปนอนก่อนครับผมมันมืดไม่ค่อยอยากจะไปวิ่ง
You awake yet?
quest กันผมโอ้โหนี่มืดไม่มืดของจริงดูดิครับไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปโอ้โหในห้องเรานี่สว่างอยู่นะเนี่ยนอนก่อนนะผมนอนไปแบบเอาตอนกลางวันแล้วกันมากด R ไปก่อนนะผมนอนก่อน โอ้ยเช้าแล้วทุกอย่างหลอดเต็มอิ่มหมดเลยเว้ย ไปไหนดูดิวันนี้เราจะไปทำอะไรดีครับผม เดี๋ยวลุงขอกด M ดูแป๊บหนึ่งนะครับผมไหนดูดิโอ้โหตอนนี้ทำไมเรา ตอนนี้เหลือแค่ดัตคนเดียวเหรอผมว่าวันนี้เปลี่ยนสไตล์บ้างดีกว่าเราไปทำภารกิจ ทำ quest ล่าค่าหัวดีกว่านี่ประกาศจับเนี่ยไปเลยดีกว่าตอนนี้ 11 โมงไม่รู้กับข้าวเสร็จหรือยังครับเนี่ยเดี๋ยวต้องเดินออกไปดูก่อนเดินนี่แผนที่ที่บ้านนี่ไม่เคยเดินถูกเลยครับผม
They're getting hungry, Mr. Morgan.
โอเคคุณเพียรสันอยากคุยอะไรเราให้เขาคุยกันก่อนครับผม
Who is? The people you haven't fed. Me? When did that become my job? Others are pulling their weight. Oh, give it a rest, will you?
เขาอยากจะปลูกผักเหรอหรือยังไงไม่รู้ว่าผมงั้นเรารีบขี่ม้าไปก่อนแล้วกันไม่เสียเวลาเนาะ ไหนวะม้าเราอยู่ทางไหนอ๋อน้องมัดแตงรออยู่ข้างหน้าเลยครับเนี่ยนี่หลุดมาละหลุดออกนอกเมืองละก็จะวิ่งได้
Yep.
ขึ้นม้า ไปเลยลุยไปเลยเลสโก ไปโอ้โหวิ่งเลี้ยวเข้าป่าผ่านพงหญ้าไปก่อนนะผมมาเลี้ยวตรงนี้โอ้โหนี่ขนาดเรามาอีก 11 โมงนี่มันยังเป็นหมอกเป็นควันอะไรลงจัดเลยแล้วเป็นหมอกลงเยอะเลยครับเนี่ยโอ้โหนี่เลี้ยวตรงนี้เลี้ยวตรงนี้โอ้โหนี่ไงโอ้ยนี่อันนี้เป็นซอยแคบเหรอซอยทางลัดเหรอไปก่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวใช่ตรงนี้เหรอวะไม่ใช่ดิตรงนี้ตรงละตรงนี้ตรงละ ลงมาพี่โทษทีพี่ผมเอาม้าชนพี่ไปทีหนึ่งนี่ไงเขามีอะไรเนี่ยตรวจสอบโปสเตอร์ครับผมไหนขอดูนี่มันมีโปสเตอร์อะไรมั่งอะ มันคือภารกิจอะไรครับผมในกด R อ่านดูนี่ ตามหานักล่าสัตว์คุณเชี่ยวชาญในการยิงปืนหรือยิงธนูกำลังต้องการเหล่าสัตว์เพื่อจัดการแสดงศิลปะสัตว์ที่อยู่ใกล้ในสภาพที่ดีเยี่ยมด้วยอาวุธที่เบานั้นส่งมาให้เราตามรายการต่อไปนี้กระต่ายโตเต็มวัย1ตัวกระรอกทั่วไป1ตัวคุณจัดส่งจาหน้าถึงคุณแอลฮอปสตอเบอรี่ใครวะไม่รู้ละถูกกดออกก่อนอ๋อก็คือว่าเขาจะเป็นแบบอันนี้เป็นงานแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นงานแบบให้เราไปล่าสัตว์อ๋อ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างครับผม แล้วเรามีม้าสำรองตรงนี้หนึ่งตัวม้าไข่วะเออนี่ไงม้าตัวนี้นี่หนึ่งตัวนี่อ๋อนี่ไงโอ้เรามีม้าสองตัวเลยนี่หว่าทั้งน้องม้าเต็งตัวม้าแข่งม้าเต็งเบอร์3แล้วก็ม้าลายด้วยแล้วทำไมมันไม่มีอันนี้วะ เดี๋ยวล่าค่าหัววะเดี๋ยวเขากด M ใหม่ดูแป๊บนึงครับผมอ้าวมันไม่มีแล้วเหรอโอ้โหนี่สรุปว่าตุมาเสียเที่ยวว่าสั้นลุงว่าสงสัยเราได้เข้าเมืองกันแล้วล่ะมั้งโปสเตอร์ประกาศจับเนี่ยค่อยๆไปค่อยๆไปเผลอๆอาจจะไม่ได้ไปทำโปสเตอร์ประกาศจับไม่รู้ครับเนี่ยเข้าไปในเมืองเผื่อจะเจอเรื่องราวเหตุการณ์อะไร surprise motherfucker อีกเปล่าเฮ้ยอันนั้นอะไรอะนกฟลามิงโก้เหรอ เออถูกละนกฟลามิงโก้นี่หว่าตัวสีชมพูด้วยกระต่ายกระต่ายโอ้เฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้ โอ้โหเอื้อเอื้อเอื้อโอ้โหโดนรถเหยียบครับผมโดนรถหมาเหยียบไม่ไอ้หนูมาไอ้หนูตามป๋ามาไอ้หนูม้าลายตามมาเมื่อกี้อุตส่าห์แซงขวาจะให้เราแซงซ้ายเหรอมาไอ้หนูค่าหัวของคุณ130 บาทไปก่อนเลี้ยวไปทางนี้ก่อนนี่เลี้ยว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 โอ้โหเราขี่ในเมืองทางข้างหน้านี่รถติดเลยครับผมโอ้ยโอ้ยเฮียเลี้ยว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 เออไม่เสียเวลาดีกว่าเนี่ยไปทำล่าค่าหัวดีกว่าไม่อยากเสียไม่อยากให้ทะเลถลายเอาอีกแล้วมีอะไรวะขึ้นเยอะแยะเลยเซียงแซนเดนิส police อ๋อ มาถึงแล้วผมสถานีตำรวจ
If you're a bounty chaser, take a poster. If you're anything else, take a seat.
ใช่ครับผมผมเป็นนักล่าค่าหัวครับผม
Sure, I'll take a look.
ไหนขอดูดิมีใครให้ผมมีงานไหนให้ผมทำมั่งอ๋อคนนี้เหรอไหนตรวจสอบดูดิ เลนซี่ วูฟฟอร์ดเหรอไหนดูนี่อ่านดูนี่ประกาศจับอ๋อ100 ดอลเลนซี่วูฟฟอร์ดไหนกดเลื่อนลงดูนี่ไม่มีใช่ไหมเออกดกลับเลยครับผม
You going after Lindsay Waffle?
I might be. Or I might just want to hang his poster up on my wall.
โอเคครับตอน
Yeah, they're a bad lot, the Lemoyne Raiders.
นี้คือเรา เหมือนกับประมาณว่าเดี๋ยว
Stupid fellas won't leave good enough alone.
อะไรคุณ ตำรวจจะคุยกับผมก็คุยให้
One of these days, the government's gonna get sick of private militias, you know.
จบๆก่อนเดี๋ยวผมจะไปละ
One of these days, the government's gonna get sick of all of us.
Don't tell them I said that.
The bounty.
ไหนเราถามคำถามหน่อยดิ
Why are you making this feller someone else's problem?
We, sir, are an urban police force. And the Raiders are, well, mostly a rural nuisance. My men simply are not suited for this kind of work.
This feller in particular, Wofford, ain't it? Why him?
วอฟฟอร์ดอ๋อ
You cut off the head, the body died.
นี่คือถามในเรื่องอ๋อ
That's the hypothesis, at least. We shall see if it can be demonstrated with the Lemoyne Raiders.
นี่คือเราถามรายนี่ ปุ้ยนี่คือเราถาม เรื่องรายละเอียดไปพวกที่เราจะไปล่า
If the bounty's for this whole outfit, you should have made it more.
ค่าหัวแล้วครับเนี่ย โห
Guess all that remains is to bring him in.
Remember, they forfeited their right to life as well as liberty.
โอเคคงไม่มีอะไรแล้วล่ะพี่ขอเดินเข้าไปดูในคุกได้ไหมโอ้โหแต่คุกที่นี่ดูมันหรูจัดเลยอะขอดูคุกก่อนนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปจับนี่มันคุกหรือธนาคารไม่ได้ทำไมมันดูสะอาดสะอ้านจังเลยเนี่ยคุกจริงเหรอคุกโคตรพ่อโคตรแม่สะอาดนะผมเดี๋ยวลุงกด M แป๊บนึงครับผมขอ mark แผนที่ไปก่อนไอ้ไหนวะไอตัวเออนี่ไงข้างบนนี่เลยนี่หว่า นี่ งั้นล่าค่าหัวเออ mark ไปเลย มาเส้นทางแล้วครับผมไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่าครับ ผม
May the virtuous prosper.
Let's go ไหนวะเรามาตูอยู่ไหนเนี่ยเอาเรามาผมไปโผล่ทำไมตรงนู้นน่ะเมื่อกี้เราขี่ม้าตัวนี้มาเหรอวะเดี๋ยวลุงว่าเดี๋ยวลุงทิ้งม้าตัวนี้ไว้แถวในเมืองนี้ก่อนก็ได้มั้งโอ้ยเดี๋ยวพี่โอ้ยเฮ้ย โอ้ขอโทษก่อความไม่สงบกูขอโทษเพื่อน ตูไปแล้วตูชิ่งแล้วโอ้โหไปก่อนโอ้โหคุณตำรวจเห็นตูละคนมันเยอะครับผมในเมืองโอ้พี่มาพี่ระวังโอ้ดิบ ไปแล้ว คนในเมืองเยอะเมื่อกี้ถอยมาออกไม่ได้ผมชนเละเลยเมื่อกี้ไปถอย โอ้ยพี่ตำรวจยิงตูแค่ขับม้าชนคนนี่มึงถึงกับจะเอาชีวิตกูเลยเหรอ ไปโอ้โหคุณตำรวจเขามากันแล้วแต่เราจะซิ่งก่อนนะผมโอ้ยเฮ้ยตำรวจยิงมาอย่าเพิ่งยิงประชาชนดิคุณตำรวจโอ้โหอันนี้นี่มันไล่เลยเนี่ยไล่อ้อยมาเนี่ยไม่ใช่มั้งกระโดดกระโดดกระโดดปุ๊บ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 ตื่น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 ไปแล้วตำรวจไล่มาแล้วรางวัลประกาศจับ130 กว่าดอลโอ้ยเฮียม้าตัวจะตายม้าเราจะตายไหนมีอะไรให้ม้ากินบ้างเนี่ยเพิ่มพลังมีไหมเดี๋ยว item ของม้าไอ้หนูแดกไปเติมน้ำมันม้าละโอ้โหอันนี้นี่คือเขาทำทางไว้กันถนนแฉะใช่ไหมเนี่ยกันรถติดหล่มใช่ไหมเนี่ยโอ้ถือว่าสร้างถนนมาดีมากเลยครับเนี่ยดูดินี่มันเป็นช่วงที่น้ำแห้งสินะแต่ฝนตกทีนี่แม่งจะคงมันคงจะเป็นขี้เลนทั้งแถบเลยโอ้ไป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 โอ้ไอเราก็ต้องรีบซิ่งหนีตำรวจแล้วดิ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วแต่นี้เราแต่นี้อันนี้เราก็มาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหเมืองตรงนู้นนั่นเป็นเมืองอะไรวะนะดำๆนะไม่รู้แล้วครับผมไปก่อนไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งนอกเรื่องอย่าเพิ่งนอกเรื่องไปล่าค่าหัวก่อนโอ้โหตำรวจก็ยังไล่เราอยู่นี่มาไอเราต้องเล่นเส้นทางป่าแล้วสิถ้าอย่างนั้นอ่ะโอ้โหวิ่งเข้าป่าแม่งเลยน่าจะง่ายกว่านะผมโหเลยมอยเขตเลมอยเหรอใช่ป่าวะไหนทางข้างหน้าทางข้างหน้าโอ้นี่คือเรามาถึงแล้วเนี่ยค้นหาลินเซวอจับเป็นหรือตายไหนอยู่ปะอยู่ไหนวะเนี่ยลินเซนวอมันอยู่ตรงไหนเอ่ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงอ๋อเข้าไปข้างในป่ะจัดไปผมน่าจะพอมั้งปืนลูกโม่ครับสองกระบอก
Lindsay Wofford, I got here a warrant for your
โอ้นั่นไงมีหมายจับกุมเฮ้ยพี่แกอยู่ทำไมข้างบนน่ะ
The other thing, if it comes to it, <sighs> a federal
เฮ้ยมีสองคนเลยเหรอ
No, that don't mean much in a sovereign territory, mister. We've been beaten down and driven out enough.
อุ้ย โอ้โหโจรสามคน
Let's make a stand, boys. We need a man on the cranker.
อย่ายึกยักโอ้ย พี่ขึ้นปืนกลก่อนเลยเหรอกูไม่ยอมหรอกหน้าแตกไปดิ ตุ้ม ลินเซอร์วอลอยู่ไหนวะอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกไอสัตว์โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ยมันอยู่ตรงไหนอะ ตุ้มโอ้โหเลือดสาดเลยโอ้ยเฮ้ยพี่หลบหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียโอ้แล้วมันโผล่มาจากไหนวะเนี่ยเยอะแยะเลยกูจะตายปะเนี่ยโอ้เดี๋ยวขอกินยาก่อน รักษาโรคหัวใจแป๊บหนึ่งครับผม ตึ๊บ อะไรพี่โผล่มาอย่างนี้ก็หัวแตกดิเอาตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งหลบอยู่ตรงนั้นเหรอพี่คิดว่าผมไม่เห็นเหรอ เอาสักเปี้ยงไป เฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลยว่ะแล้วสรุปมันมีกี่คนกันแน่วะเนี่ยสรุปมันมีกี่คนกันแน่วะเนี่ยโป้งไหนข้างบนอีก โป้ง แอบพี่แอบอะพี่ยิงแม่งเบ้าตาแตกเลยอยู่ข้างบนมันมีอีกคนน่ะแต่ว่าเราเฮ้ยเราจะไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้ทางนี้น่าจะได้นะครับผมไหนวะตรงนั้น ตรงข้างหน้ามันมีอีกคนเหรอวะไหนตรงไหนวะอ๋อเนี่ยศพคนนี้เหรอหยิบ carpenter เก่าอะไรวะ carpenter เก่าไม่เป็นไรผม เราเอียนโอ้ยเฮียมันมาอีกมันมาอีกมันยังไม่หมดอีกเหรอเอาเหี้ยตูก็ค้นอยู่นั่นแหละอะไรพี่ พี่จะปีนเหรอผมไม่ยอม นั่งอะไรเอ้ยหมวกกระเด็นยิงไม่ตายไว้ตัวยิงดิบๆก็ได้มาเราเฮ้ยเราต้องแบกศพครับผมนำศพไปกลับไปที่เซนเดนิสคุกโอเคครับผมที่แรกเขาเห็นเขาบอกว่าอะไรจะจับไปหรือตายตอนแรกลุงก็คิด ตูจะจับตายดีไหมวะที่แรกก็นั่งคิดนะครับผมใครใช่ป่าวะน่ะสัตว์พวกเดียวกันใช่ไหมเขาเป็นใครคนนี้เขาเป็นใครเขามีปืนด้วยเหรอเป็นคาวบอยเหรอเดี๋ยวลุงขอทิ้งเดี๋ยวลุงขอนี่ก่อนขอบรรทุกศพไว้ที่ม้าก่อนแต่ว่าลุงขอไปดูอันนี้ก่อนนะบรรทุกขอไปดูก่อนว่าตรงนั้นมันมีเหมือนสัญลักษณ์ปืนทองอ่ะลุงอยากจะรู้ว่ามันจะเอายังไงวะก่อนขอเปลี่ยนอาวุธปืนครับผมถือปืนก่อนมันต้องมีอะไรสักอย่างสิเอโนมัสแตงอยู่ตรงนั้นอย่าตามป่ามาเหมือนเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้อยากจะลองทดลองอะไรนี่หน่อยครับผมตรงนี้มันก็เป็นใบเนาะเก็บกระสุนปืนพกก่อนขอคุยศพคุยอะไรแป๊บหนึ่งครับผมช่วงนี้จนทำไม มันต้องมีถังมีอะไรด้วยมันแปลกๆเดี๋ยวลุงขอเปลี่ยนปืนนี่ นี่ไงใช่ปะเนี่ยมันให้เผาบ้านหลังนี้ใช่ปะเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างสิ นี่ไงนี่เจอแล้วไอสัตว์นี่ไงโอ้ยทางลับโอ้โหช่องลับครับผมช่องลับไม่รู้มีอะไรเฮ้ยใช่เปล่า ของดีเก็บดีครับผมมีดสนับ ของชอบเลยเนี่ยโอ้โหเก็บกระสุนไรเฟิลกระสุนไรเฟิลโอ้โหเจอมีดสนับครับผมอันนี้มันช่องใต้ดินเนี่ยนี่ว่าที่เก็บลับเลยนี่ว่าแล้วตูเสือกเผาข้างบนเลยนะแม่งโคตรฉลาดเลยตูเผลอไปยิงครับผมเมื่อกี้โอ้โหแล้วเราจะเก็บทันไหมครับเนี่ยมารีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บบาลันดีคุณภาพดีเก็บไม่ได้อ่ะเก็บไปก่อนอันนี้ก็เก็บไปอีกหนึ่งเต้าลมโจรสลัดมันเหมือนเป็นห้องอะไรห้องเชือดเหรอตรงนี้โอ้รีบๆไปดีกว่ารู้สึกมันเริ่มไหม้ละโอ้โห มึงไหม้มาครึ่งหนึ่งแล้วเหรอเดี๋ยว โอ้ยรีบวิ่งออกรีบวิ่งออกก่อนมันค่ำแล้วอ่ะเราไปดีกว่าเสียเวลาตรงนี้มาเยอะแล้วผมไปกลับโอ้โหท้องฟ้าไม่เป็นสีชมพูแล้วท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดแล้วนะเนี่ยกลับ ได้แล้วโอ้โหตอนนี้ค่ำแล้วนี่ว่าจะได้เห็นเมืองอันสวยงามยามค่ำคืนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนกลับไปเนี่ยเมืองเรือมอยอ๋อนั่นก็ป้ายอะไรป้ายเรือมอยนี่ว่า เขตของเรือมอยเฮ้ย
We're gonna take that body, mister.
ใครวะใครตามมาใครตามกูมาไอสัตว์โอ้โห โชคดีนะเปลี่ยนปืนก่อน ไปพี่อะไร มันเป็นพวกไหนวะ ตูมเฮ้ยใครอะมาขี่ม้าไล่อะ พ่อหนุ่มสามเกอ เราไม่ได้รู้จักกันเลยแล้วคุณมาไล่ฆ่าผมทำไมวะเนี่ยตายไหม พี่ก็หมอบซะเนียนเลยผมยิงยากมากเลย
Piece of you, Mr. Wofford.
Let's get you back.
อ๋อ คือไอ้พวกนี้คือเขาจะเอาตัวไอ้นี่เหรอเป็นพวกแย่ง อ๋อ เป็นพวกนักล่าค่าหัว ใช่ใช่ก็คือว่าคือเราอ่ะไปเก็บไอ้ตัวนี้ใช่ไหมที่เป็นติดค่าหัวแล้วคือไอ้พวกนี้คือมันจะมาแย่งเหยื่อจากเราเงี้ยเหรอใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะครับผม นักล่าค่าหัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเราหอบแดกละไอ้หนูกินไปเลยกินยาไปเลย เออโหแต่ว่าสุขภาพม้าอ๋อม้าเราโดนยิงเฮ้ยเอ้ยชิบหาย โดนยิงก็ต้องมีวิธีเดียวสินะแดกแครอทดิไอ้หนูแดกแครอทเออนี่ไงฟื้นฟูโอ้โหเมื่อกี้ถือว่าลุงโชคดีมากเลยอ่ะเจอแม่งมันยิงดีนะหมาตูไม่ตายไม่งั้นแม่งหน้าแหกละไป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 เออตูขอดูซิก้าสักมวนนึงเออเข้าเมืองดูซิก้าเออสภาพดีขึ้นเยอะเลยผมสภาพเรานี่เป็นคนแบบเขาเรียกอะไรมันเขาเรียกอะไรมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะผมโอ้โหพูดเพลินตอนนี้มาถึงเมืองแล้วเมืองโคตรพ่อโคตรแม่เมืองกรุงโคตรพ่อโคตรแม่กรุงเทพเลยป่ะเนี่ยเมืองที่แม่งทันสมัยเอ้ยเมืองที่แม่งทันสมัยน่าจะไฟฟ้าเข้าถึงแล้วเนาะไว้เฮียเฮียโอ้โหโคตรโทษ เฮียเอ้ยเจอคนสัตว์เอ้ยเดี๋ยวรีบไปรีบไปไอเราต้องรีบไปครับผมเมื่อกี้โชคดีครับนั่นมันกลางคืนไม่มีใครรู้เห็นเป็นพยานนะไม่งั้นนี่ชิบหายเลยนะบอกไว้ก่อนชนคนล้มในเมืองเนี่ยน้องมาแตงเอ้ยไม่ใช่น้องมาแตงเบอร์4ตูน้องมาลายมาลายมาลายเออผูกม้าก่อนผูกม้าก่อนมาแตงจอดมา แล้วก็เอาเขาเรียกเอาศพไอ้นี่ลงมาก่อนเดี๋ยวที่สัตว์ผิดที่ตรงนี้ดิเออเข้าทำไมเข้าในตอกไม่เข้าในสถานีตำรวจมาแล้วครับผมคุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจผมแบกศพมาแล้ว
I believe this body's worth something.
โอ้พี่ นั่งหล่อเลยนะ
Well, now, so much for them boys being the terror of the South. <laughs> Drop that raider in the cart out back.
เอาพี่แล้วให้ผมเอาศพไปวางไว้ ตรงไหนเนี่ย
Come round for your bounty.
เอาศพเลเซอร์ไว้ที่ในกล่องอ๋อไหนวะกล่องไหนวะโหมืดเลยกูมืดเลย ไอ้เหี้ยศพเอาไว้หลังเอาไว้ข้างหลังอย่างนี้เลยเหรอ คือมึงไม่มีกล่องไม่มีหีบไม่ห่อผ้าไม่อะไรเลยเหรอแม่งมึงจะให้คนธรรมดาเห็นอย่างนี้เลยเหรอโอเคกลับไปที่โต๊ะทำงานในอำเภอครับผมแม่งในอำเภอแม่งโคตรมาดโคตรหล่อโคตรเท่เลยอุ้ยอุ้ยมีก่อนไปหาเลยเฮ้ยมันมีตู้ปืนด้วยเราเอาไปไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนอกเรื่องละเรานอกเรื่องละโอ้พี่แกอะไรนั่งไขว้ขาเลยป่ะเนี่ยเออจริงด้วยพี่แกนั่งไขว้ขาเลยไหมว่ายังไงท่านนายอำเภอ โอเคครับท่านนายอำเภอเขา
Well, that's what they worth, and not a penny more.
เอาเงินให้เราครับผม รับเงินรางวัลขอบคุณมากครับผมสำหรับเงิน100 ดอลโอ้โหลินเซวอฟเฟอร์โอเคท่านนายอำเภอไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวคราวหน้าถ้าจะมีอะไรก็เรียกได้เสมอนะผมพร้อมให้บริการเสมอสำหรับนักฆ่าอาเธอร์นะครับผมนี่ไม่มีอะไรแล้วล่ะลุงว่าเดี๋ยวลุงกลับค่ายกันดีกว่าแม่งมันมืดแล้วอะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ไอ้หนูมาแตงเดี๋ยวขอกด M ดูแป๊บหนึ่งครับผมเออแถวนี้มีโรงเก็บม้าอยู่เดี๋ยวเราเอาน้องม้าลายไปเก็บก่อนดีกว่ามาน้องม้าลายตามป๋ามาเนี่ยอีดิมึงไม่มีสัญญาณไฟจราจรน่ะคนจะข้ามถนนตัวจะรู้เหรอโอ้โห ดูคนแล้วก็ดูดิดูคนมันเดินนี่ไปพี่ไปพี่คนตำรวจไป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 ขอโทษครับขอโทษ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 มาผมมันเกลี้ยวกราดครับเกลี้ยวกราดหน่อยอ๋อปลดถอยกันถอยละกลับไม่คือเมื่อกี้เราไปผิดทางเราต้องไปทางนี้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 มาลุยลุยลุย let's go let's go ตามมาน้องลายน้องลายตามมาแต่ว่าทางกลางคืนนี้ก็ต้องระวังหน่อยครับผมเราไม่ค่อยเห็นคนนะกลัวแบบม้าขับไปปุ๊บชนปุ๊บร่วงเลยโอ้โหนี่คอกม้ามาถึงละโอ้โหคอกม้าโคตรพ่อโคตรแม่หรูเลยเว้ย เนี่ยเดินเข้าไปก่อน นี่ไงเอาน้องม้าลายมาเก็บด้วย
Well, who do we have here?
ตัวนี้ยังไง
That's a fine steed.
เก็บไปก่อนแล้วกันมาเราออกไปเลย กลับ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 นี่เราขี่น้องมัดแตงเบอร์ 3ไปดีกว่าตอนนี้เรามีม้าอยู่ในครอกประมาณ3ตัวครับผมรู้ว่ามืดขนาดนี้รู้ว่าเรากลับไปนอนที่ค่ายกันดีกว่ากลับไปค่ายก่อนดีกว่าเนาะไม่เสียเวลาไปกันเลยไม่เดี๋ยวลงขอ mark แผนที่นะ mark เสร็จแล้วป่ะไม่เสียเวลาไปเลยกันดีกว่าไปกันเลยมาซิ่งไปเลยครับผมเสียเวลามาเยอะแล้วมาเอียดเอียดเอียดกว่าจะถึงค่ายเว้ยเบรกก่อนผูกม้าผูกม้าผูกม้าตัวจะผูกม้าก่อนผูกน้องมัดแตงก่อน ผูกน้องมัดแตงมา โอเคครับผมมาถึงค่ายสักทีโอ้โหมืดเลยนะเนี่ยมืดเลยอ่ะใครดูมาถึงตอนนี้แล้วตัวลุงเริงก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะถ้าชอบช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ให้แคร์กดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเริงทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับผม ถ้ายังไงตอนนี้ตัวลุงเริงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า มืดเลยกลับมาซะมืดเลยแม่งไปตอน 11 โมงนึกว่าจะงานจะเสร็จไวครับผมที่ไหนได้กลับมาซะมืดเลยครับผม